จิตเป็นอกุศลนั้นเนี่ย มันเป็นจิตประเภทไหนและมันจะมีวิบากแบบไหน และวิบากมันเมื่อวิบากมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะส่งผลอะไรกับชีวิตและกับครอบครัว และมันจะส่งยาวนานไหม แล้วถ้าสมมติว่า จิตเป็นอกุศลนี้เนี่ยได้รับความช่วยเหลือ ใครจะเป็นผู้หักหลัง ทำให้บาปนั้นคงสภาพอยู่เสมอต้นเสมอปลาย โดยที่ว่าไม่สามารถที่จะ กำจัดไอ้ตัววิบากนี้ออกไปได้ ไอ้บาปคนเดียวนี้มันยังพอทนได้บาปลูกบาปเมีย ที่มันจะมาเพิ่มที่มันจะมาเติมแต่งให้บาปนั้นสมบูรณ์แบบที่สุดและก็เป็นโรงเรียนชีวิตที่เต็มไปด้วยความหดหู่ใจมากที่สุดนั้นเนี่ย ใครเป็นคนตั้งกฎเกณฑ์นี้มันขึ้นมา แล้วเมื่อเขาตั้งมาแล้วเนี่ย ทำไมเขาจะต้องประทับตราไม่ให้คนช่วยเหลือ เขาจะไม่ให้ใครช่วยเหลือเลย มีเงิน แต่ว่าเปลี่ยนขาเป๋ไม่ได้ ถึงตัดแขนถึงตัดขาใส่ขาเทียมมันก็วิ่งเร็วไม่ได้ ทำไมไอ้ตัววิบากตัวนี้มันจึงประทับไม่ให้ใครเนี่ย ช่วยเหลือได้ และไม่ให้ไปเปลี่ยนวิบากกรรมที่บาปนั้นประทับเอาไว้ได้ เพราะเขาต้องการอยากจะ ให้เป็นบทเรียนชีวิตแก่บุคคลผู้มีจิต มีกายวาจาใจ ที่เต็มไปด้วยอกุศลกรรม ที่ไม่ยินดีในวัดวาอารามพุทธศาสนาครูบาอาจารย์ปั้นน้ำเป็นตัว และก็ สร้างเรื่องขึ้นมา ให้สังคมพระให้สังคมอะไรเกิดความวุ่นวาย มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ลักษณะเช่นนี้ อันนี้ก็คือ เล่ามาจากเรื่องของพระธรรม เพราะว่าพระธรรมนี้เนี่ย ท่านได้อธิบายเอาไว้อย่างนี้ หลวงพ่อมีหน้าที่เล่าก็เล่าไปในลักษณะเช่นนี้ เพื่อต้องการอยากจะได้ให้รู้ว่าโครงสร้างของคนมีบุญโครงสร้างของคนมีบาปและ บุคคลเขาเรียกว่าเทพเทวดารักษาคนมีบุญ กับเทพเทวดา ไปกีดกันคนมีบาปไม่ให้เข้าถึงความสุขนั้นเนี่ย มันมีอยู่กี่ประเภทมันมีอยู่กี่คน และแต่ละคนนั้นเนี่ย เขาทำหน้าที่อะไร เราจะได้ แล้วก็จะได้อธิบายเรื่องราวแต่ละฉากแต่ละเรื่องแต่ละตอนนี้เนี่ย ให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วต่อไปก็จะได้รู้ว่าฟังเรื่องนี้แล้วมันจะมีเรื่องเล่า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 ไปอีก นะมีเรื่องเล่าไป ที่หลวงพ่อเล่าอย่างนี้นี่หลวงพ่อไปเจอเนี่ยไปเจอ เรื่องเรื่องหนึ่งก็ไปเจอหลายเรื่องแล้วแหละ เจอหลายเรื่องแต่จะเล่าเป็นทีละเรื่องไปก่อน มันมีอยู่นะ มันมีอยู่ว่าหนึ่ง อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องโกหก แต่มันไม่ใช่เรื่องพระธรรมเลยหรอก แต่ไม่ใช่เรื่องพระธรรมนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ประสบอากาศมา ในช่วงนั้นมันพ.ศ.อะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าน่าจะน้ำท่วมกรุงเทพอ่ะช่วงนั้นนะ น้ำท่วมกรุงเทพอ่ะ ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมามันมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง เขาถวาย เขาบอกว่าเขาถวาย คือหลวงพ่อไปเอาไม้ซักอ่ะ ไปเอาไม้ซักมาจากเขาเรียกว่าอ่อนนุชกรุงเทพอ่ะ เอาไม้ซักมา ที่นี่ไม้ซักมันก็ไหลรถเนาะ ไม้ซักนี่มันก็ไหลรถ แต่ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าซอยมันแคบมันแคบมันแคบมากนะ ไอ้ซอยแถวอ่อนนุชเนี่ยมันแคบ เข้าไปในบ้านไอ้รถเราไอ้รถคนไม้ตัวมันก็ใหญ่ หางมันก็ยาว มันไม่ใช่ยาวธรรมดานะมันยาวเหยียดนี่แหละ มันยาวแบบเหลือยาวอยู่นะ มันยาวเลยแหละ ทีนี้ พอรถมันยาวขึ้นมา มันเข้าประตูไม่ได้ วันนั้นหลวงพ่อก็ไปด้วย นะไปคุ้มกันคน หลวงพ่อนี้สั่งให้เทวดาขอร้องให้เทวดาเจ้าพ่อเขาใหญ่ เขาเรียกว่าเจ้าพ่อสิงโตอะไอ้ที่ว่าเราไปเอาหินนี่แหละ บอกว่าเจ้าพ่อสิงโต ลูกศิษย์เนี่ยเขาถวายไม้ซักมาประมาณหลายรถนี่แหละ เขาอยากจะเอาออกมาจากบ้าน อยากให้เจ้าพ่อสิงโตเนี่ยนั่งไปบนรถไปควบคุมเอาไม้มาถึงวัดไม่ได้นะ เพราะว่า จะได้เอาไม้เนี่ยมาทำบ้านเรือนไทยมาทำกุฏิเรือนไทย เพราะว่าถ้าซื้อเขาแล้วมันก็แพงมาตั้งหลายล้านเนี่ย ก็เลยไปขอร้องให้เจ้าพ่อสิงโต ซึ่งเป็นเจ้าพ่อใหญ่ที่เรากำลังไปค้นหินเข้ามาเนี่ยแหละ บอกว่าขอเจ้าพ่อสิงโตเนี่ยช่วยรับงานนี้ด้วยนะแล้วก็ให้ถือเป็นพิเศษเลยนะ อันนี้ก็ เชื่อไหมว่า เจ้าพ่อสิงโตเนี่ยเขาก็ใส่เครื่องแบบเขานะเขาจะใส่หมวกแบบคล้ายๆหมวกของพระเจ้าตากสินน่ะใส่หมวกอย่างนี้ แล้วเขาก็ใส่ชุดนักรบไปแล้วเขาก็ถือดาบ เขาก็ถือดาบของเขาลงในนี้ ไอ้ดาบน่าจะเป็นดาบโบราณน่ะ เขาก็นั่งอยู่บนหัวรถสิบล้อน่ะเขาจะนั่งไปเลยนะ เขานั่งบนหัวรถสิบล้อไปเลย พอนั่งไปขึ้นมานี่เขาก็พอแต่ก่อนที่เขาจะออกจากวัดไปนี่นะ เขาจะมานั่ง เขาก็บอกว่าไปลูกหลาน เราเนี่ยเขาบอกว่าพ่อนี่นะ จะนำไปเอาไม้มาเอาไว้ มาสร้างวัดภูม่านฟ้า เดี๋ยวพ่อจะบัญชาการเอง ไอ้นี้ผู้ใดที่ขวางกูมันผู้นั้นจะต้องถึงความวิบัติ ขอให้ฟ้าดินเนี่ยจงเป็นสักขีพยานด้วย ว่าข้านี้เนี่ย ถูกเทียบเชิญ ให้ไปเป็นผู้นำในการขนไม้เนี่ยออกมาจาก ซอยอ่อนนุช ให้เอามาไหว้อยู่ที่ เขาเรียกว่าภูม่านฟ้า จากนั้นเป็นต้นมาเจ้าพ่อเขาก็นั่งรถไปนั่งรถไปถึงกรุงเทพนะ พอนั่งรถไปถึงกรุงเทพปั๊บเขาไปยืนบัญชาการเอาไม้ขึ้นเอาไม้ขึ้นอย่างเงี้ย ทีนี้มันมีไอ้รถสิบล้อคันหนึ่งหางมันยาวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา มันยาวเลยแหละ มันก็ไปเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวยังไงไอ้หางมันก็ไปติดหน้าบ้านคนนั่นไอ้หัวมันก็ติดตัวนี้ เอ๊ะทำยังไงวะ ในที่สุดเอ้าเฮ้ยคุณมีค้อนไหมวะเนี่ยมีอย่างนั้นก็ตีกำแพงบ้านมันไปเลย ตีมันแตกไปเลยเราว่ามันเข้าไม่ได้ ไอ้กำแพงบ้านดูซิมันก็สร้างอยู่นี่ขนาดนี้ สร้างแบบหนานะมันก่อมีสองสามชั้นนะ ก็ว่าจะสร้างให้มันแบบ เขาเรียกบ้านคนรวยอ่ะบ้านคนรวยเนี่ยมันไม่ใช่บ้านที่บล็อกอะไรหรอก ผมก็โอ้เราตีไป ตีครึ่งคืนน่ะ ตีครึ่งคืนทีนี้เสียงมันดัง ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าเสียงมันดัง พอเสียงมันดังขึ้นมาปั๊บมันก็มียายอยู่คนหนึ่งอ่ะ แกนอนไม่หลับอยู่ข้างๆบ้านอ่ะ แกก็เลยเปิดออกประตูบ้านแกมา แต่ว่าลูกนี่เขาไม่โวยวายหรอก ลูกนี่เขาไม่โวยวายหรอก แต่ว่ายายคนนี้เนี่ย แกเป็นคนที่ มันว่าแกอยู่บ้านน่ะ แกก็ ออกมาโวยวาย แกบอกว่าตีทำไมกลางคืนเขาจะหลับจะนอน เพราะตอนเช้าเขาจะตื่นไปทำงาน รู้ไหมมันก็คนชาวบ้านชาวเมืองเขาอย่างนั้นอย่างนี้ แกก็ออกมาโวยวายนะ โวยวายแกเอาจริงเอาจังเลยแหละ ทีนี้ ไอ้เราก็ไม่ฟังเสียงหรอกเราก็บอกเอาตีไป ตีไปเลย เชื่อไหมว่า จริงๆแล้วคนอื่นเขาก็ไม่ได้มาโวยวายหรอกเขาก็โวยวายยายคนเดียวนี่แหละ เราเลยมารู้ว่าโอ้ไอ้หาคนกรุงเทพเขาอยู่ติดกันนี่ เขาไม่ค่อยไปมาหาสู่กัน มันไม่เหมือนกับบ้านนอกไอ้มันไม่เหมือนกับชนบทเนี่ย ชนบทนี่ยังไงก็ได้ ใครจะตีใครจะจุดพูดจุดอะไรจุดไปเลย แต่ว่ากรุงเทพไม่ใช่อย่างนั้นมา ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีอยู่วันปรากฏว่าไอ้เที่ยวนั้นเราก็ออกไปนะ กลางคืนเราก็เลยเอารถไปตอนว่าตอนเช้าเนี่ย พอมันไปจะเอารถออกรถเอาเข้าไปกลางคืน พอตอนเช้าเอารถออกตอนเย็นๆเอารถออก ทีนี้ไอ้ช่วงตอนกลางวันนี้เนี่ย มันมีไอ้บ้านลูกศิษย์อยู่ตรงกันข้ามเนี่ย มันสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง พอมันหลังหนึ่งขึ้นมาวันนั้นเนี่ยช่างเนี่ยมันไม่ได้มาทำงาน ช่างนี้มันไม่ได้มาทำงานนะ ที่อยู่ด้วยช่างเนี่ย มันไม่ได้มาทำงานแต่จริงอยู่แต่ว่าค้อนของมันเนี่ย มันเอาไปทิ้งไว้บนหลังคานี่นะ บนหลังคาชั้นสองเนี่ย วันนี้คืนนี้มันก็ไม่ลื่นลงมาหรอก ไอ้ยายคนนี้เนี่ยไอ้ยายปากมากคนนี้นี่ ไม่รู้ว่ามันติดกันนะ ไม่รู้ว่าแกเดินมาอีท่าไหนแกเดินมาใกล้ๆกับไอ้บอนที่เขาทำงานนั่นแหละ แต่ว่าร่วมติดกันนะที่เขาไปอยู่บ้านเขานั่นแหละ แต่เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่รู้เดินหากรรมหาเวรอะไรไม่รู้ ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้ค้อนนี่นะไอ้ค้อนที่ตะปูเนี่ย มันอยู่บนหลังคามันซุกเอาไว้ตั้งแต่พ.ศ.ไหน มันน่าจะอยู่เป็นวันวันสองวันกันมั้ง อยู่ๆมันเริ่มถลายลงมามันมาซักไอ้หัวยายคนนี้ มันมาซักหัวตรงนี้เลยอ่ะ พอมันซักชุบขึ้นมา ยายคนนี้ก็ล้มหัวขมำ ล้มหัวขมำขึ้นมาปรากฏขึ้นมาว่าเชื่อไหมว่ายายคนนี้แกอยู่บ้านคนเดียว พวกลูกเขาเนี่ย เขาไปทำงานหมด ทีนี้เราก็มารู้แล้วว่า ยายคนนี้เคยด่าเรามาตอนเมื่อคืนนี้นะ แล้วตอนเช้านี้เนี่ย ไอ้ค้อนเนี่ยมันลื่นถลายมันลื่นเนี่ยมันลื่นจากหลังคาไอ้ซีแพคโมเนียชั้นสอง ดูว่ามันลื่นมันมาซักหัวแก พอมันมาซักหัวแกปั๊บดีก็ปรากฏว่าแกน่าจะสลบหลายนาทีเลย พอมันสลบขึ้นมาอีกคราวนี้ แกก็คงจะตัวตาย เพราะบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนั้นเข้าไปทำงานหมด เข้าไปทำงานหมดนะ ทีนี้มาอยู่แต่เราเนี่ยมาอยู่แต่หลวงพ่อแล้วก็มาอยู่กับพวกลูกศิษย์เนี่ย ที่มาอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ตรงข้างกันเนี่ย เรากำลังเอาไม้ขึ้นเอาไม้ขึ้นเสียงเราก็ดังโมเป๊ะโมเป๊ะอย่างเงี้ยนะ ไอ้ยายคนนี้ก็เปิดประตูออกมาเลย เปิดประตูออกมาบอกว่า ช่างช่างอย่างเงี้ย ช่วยโทรศัพท์เรียกรถโรงพยาบาลให้ยายหน่อย เพราะว่ายายเนี่ย ยายจะไปโรงพยาบาล แต่ไม่ต้องกังวลหรอกนะยายเนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้ ให้เรียกรถให้โทรศัพท์เรียกรถแท็กซี่ให้หน่อย เพราะว่ายายเนี่ยจะไปโรงพยาบาล ทีนี้เขาก็เลยเห็นลูกศิษย์ว่าแต่ละที่ไปพอเห็นภาพเนี่ย ก็เลยถามว่าแล้วยายเป็นอะไร แกบอกว่า แกเนี่ยอยู่ในบ้านของแก พออยู่ในบ้านของแกอยู่แกเนี่ย ทีนี้ ไม่รู้ว่าท่าไหนอ่ะบ้านรั้วติดกันที่นี่ ไอ้ เขาเรียกว่าไอ้ค้อนที่มันอยู่บนหลังคาชั้นสองเนี่ยมันลื่นตกลงมาใส่หัวแก มันก็เลยทำให้แกอยู่หัวแตก แกก็เลยเดินมาขอความช่วยเหลือ ไอ้พวกลูกศิษย์วัดนี่ ก็เลยบอกเขาบอกว่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเรียกรถให้ นะยายมีประกันอยู่โรงพยาบาลไหนบอกผมจะเรียกรถให้ไปส่งเลย ทีนี้เราเลยถามลูกศิษย์ว่า ถามลูกศิษย์เกิด ไอ้ที่ว่าพ่อที่โต๊ะใส่หัวยายเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบเลย ไอ้เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าในสัญญานี้เนี่ย ช่างเขาจะต้องรับผิดชอบถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น ให้ช่างเขาไปเคลียร์กันเอง ทีนี้ ไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ลูกศิษย์เราเนี่ยกับพวกคนงานเนี่ย พอแต่เห็นหน้ายายคนนี้ปั๊บเนี่ยเขาวิ่งเข้าบ้านเขาเลยนะ เขาไม่ให้ความช่วยเหลือเลย เราเลยถามว่าทำไมหรอ ก็ยายคนนี้แหละเมื่อวานมันก็คืนมันด่าเราชอบเลยนะ อันนี้กรรมตามสนองกันแล้ว ก็อย่าไปช่วยหัวมันให้มันไปเป็นชะตาวิบากกรรมของมันไป ก็เลยเป็นเหตุทำให้ยายคนนั้นที่ก็เลยไปกับรถแท็กซี่นะ ทีนี้การขนไม้ของหลวงพ่อในช่วงนั้นเนี่ยคนประมาณ 6-7 วันเนี่ย กว่าไม้มันจะออกมาจากบ้านซอยอ่อนนุชเซ็ตเนี่ย เชื่อไหมว่า พอไปถึงบ้าน ปรากฏขึ้นมาว่ายายคนนั้นพอเขาไปทำผมทำแผลแล้วมันก็คงไม่อันตรายมาก แต่แค่นอนพักผ่อนแล้วก็ดูแผลไป แกออกมาแกเงียบเลยนะ ทั้งลูกสาวลูกชายลูกเขยทั้งยายแก่ๆคนนี้เพราะเราต้องขนอยู่หลายวัน แกเงียบเลยแกไม่ส่งเสียงดังเลยนะ ไอ้รถนี่ก็ปูนปานปูนปานปูนปาน รถนี่กว่ามันจะออกโอ้โหมันก็เสียงมันปุ้นปังปุ้นปังอยู่แถวนั้นนะ แกไม่ว่าเลยนะ แกไม่ว่าเลย ทั้งลูกเขยลูกสาวลูกชายไม่มีใครว่าเลยนั่งเงียบฉี่เลย เดินผ่านไปผ่านมาก็เงียบเลย เราถึงมารู้ว่าโอ้ คำว่าใจเนี่ย ใจไม่งดงามใจไม่ดี ใจไม่กว้าง กับบุญกุศลเนี่ย มักจะถูก หักล้าง หรือว่ามักจะเป็นที่ตั้งข้อรังเกียจของทวยเทพเทวดาทั้งหลาย เลยเป็นเหตุทำให้ยายคนนี้นี่ อันนี้คือหลวงพ่อเห็นกระตาเลยนะ เห็นกระตาเลยว่าเมื่อคืนนี่เขาเป็นเขาด่าเราอยู่อ่ะ พอด่าไปด่ามาขึ้นมาก็ตอนเช้าหัวแตกเลยหัวฉีกแล้วก็ที่ฉีกเลย พอฉีกไปฉีกมาก็เลยโอ้โจ๊กเลยคราวนี้ เราก็รู้ว่าโอ้ทำไมกรรมมันทันตาเห็นขนาดนี้ เนี่ยกรรมมันทันตาเห็น ไอ้ที่เราเห็นกระตาเลยว่าโอ้ ผลมันมาจากว่าไม่ยินดีในบุญกุศล ขนาดพระโอ้โหตั้ง 4-5 องค์เดินกันอยู่เดินเต็มซอยแกก็ด่าโคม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 เลยนะ ด่าไปด่ามา ด่าไปเป็นว่าหน้าพระเลยนะ บังเอิญว่าทวยเทพเทวดาเขาเห็นแล้วนี่ เขาก็คงจะรำคาญจะรำคาญเขาก็เลยโยนข้อเด็ดข้อเลยตรงนี้เลยแต่เลย แกก็คงแก่แล้วมันไม่แก่ก็ตายนั่นแหละมันนานหลายปีมาแล้ว หลังจากที่เขาบอกว่า ตอนน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมกรุงเทพอ่ะ น้ำท่วม ปี54อ่ะ ปี54เนี่ย54ไปปลายอ่ะ เราก็ไปค้นไม้ต่อหน้ามันลงเนี่ย ช่วงนั้นแหละ อันนี้เลยเป็นเหตุผลว่า ฉะนั้นวิบากกรรมอะไรต่างๆนั้นเนี่ยมันรวดเร็วทันใจและก็พอวิบาก เพราะใจ ไม่เอื้อประโยชน์ ไม่ให้ทานบารมี กับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือกับวัดวาอาราม จนตัวเองนั้นเนี่ย คือได้รับ การสาปแช่งชิงชัง จากเทวดาบุญ หรือว่าจากเทวดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ อันนี้คือเห็นเลย เห็นกระตาเลย นะ เห็นกระตา ทีนี้มาข้อที่สอง นะข้อที่สองก็มีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ข้อที่สองนี้นี่ ข้อ นินทาหรือว่าชอบให้ร้ายอ่ะ ให้ร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าให้ร้ายวัดวาอาราม พอให้ร้ายไปให้ร้ายมา แล้วพอแต่จะตั้งกฎเกณฑ์ให้วัดเนี่ยถึงความวิบัติ และก็ ไม่ค่อยประสงค์ดีกับวัดวาอารามขึ้นมา พอไม่ประสงค์ดีกับวัดวาอารามขึ้นมาในคราวนี้เป็นยังไง ทำให้เทวดาบุญเทวดากุศล สาปแช่งชิงชัง และก็ให้พบความหายนะ อันนี้คือเราเห็นว่า มันมี คนหนึ่ง ชอบคาบข่าวอย่างนี้ไปบอกเจ้าหน้าที่บ้างไปบอกอะไรบ้าง ทำให้วัดเกิดเสียเจียนกล้า หรือไม่ก็ เกิดความ จนวันหนึ่งขึ้นมามันหอบสังขารเดินทุรักทุเล ไอ้คนที่เขาจะไว้นกสองหัวเนี่ย มันหอบสังขารเดินทุรักทุเลมาเดินทุรักทุเลมา ก็เลยถามว่า พระเลยถามว่าโยมโยมโยมเป็นอะไร ทำไมหน้าตาซีดเซียวเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยสบายเนี่ยเป็นเพราะอะไรล่ะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยโยมมามันก็ดีๆนี่นะแต่มาวันนี้ทำไมมาแบบทุลักทุเลอย่างเงี้ย มาแบบสะบักสะบอม อาจารย์เลยเนี่ย ผมเนี่ยขับรถ ไปตลาด บังเอิญว่ารถมันตกหลุม แฮนด์รถเนี่ย มันทิ่มที่ข้างผม มันทำให้ท้องของผมเนี่ย เขาเรียกว่ามันเหมือนกับเลือดมันซึมอยู่ข้างใน ตอนนี้หมอเขาก็ใช้เอ็กซเรย์ไปเอ็กซเรย์มาแล้วเขาบอกว่าข้างในของผมเนี่ยมันแตกมันช้ำผมก็เลยไม่ได้ ผมก็เลยอยู่ในสภาพอย่างนี้ ปรากฏขึ้นมาว่าพระเขาก็เล็งพิจารณากันว่าไอ้นี้เนี่ย เป็นบุคคลผู้ประสงค์ร้ายต่อวัด เป็นบุคคลประสงค์ร้ายไม่ค่อยเขาเรียกว่า เป็นคนที่ร้ายอ่ะ เพราะไอ้คนนี้มันเข้าออกวัดอยู่ตลอดเข้าไปเข้ามา วัดก็คอยจะมีแต่ปัญหา เพราะวันนี้คืนนี้เราไปเห็นว่าอ้าวไอ้คนนี้มันพิการมาอยู่อ่ะ พอมันพิการมาเนี่ยที่เกิดทุรักทุเลมานะ พระก็เลยบอกว่านี่ไอ้คนนี้เนี่ย มันแพ้ภัยตัวเองนะเนี่ย เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า อันนี้กรรมตามสนองมาแล้ว ฉะนั้นบาป ที่ก่อกรรมทำเวรทำเข็ญเนี่ย บางทีมันก็ส่งผลเร็ว บางทีมันก็ส่งผลช้า มันขึ้นอยู่กับคำว่า บุญกุศลเนี่ยที่เขามีอยู่ที่ตัวเขามาเนี่ย มันจะหมดในวินาทีใด แต่ถ้าบุญกุศลมันหมดเมื่อไรปั๊บโอ้โห วิบากกรรมที่เคยสร้างเอาไว้เนี่ย มันจะประดังมาในที่ทั้งสี่เลย เช้ากลางวันเย็นนี่มันจะโผล่มาอยู่ตลอด แล้วก็ มันก็จะ อยู่อย่างนั้นแหละอยู่กับสังขารอยู่กับครอบครัว ตลอดไป จนเป็นเหตุทำให้มีมรดกวิบาก มรดกบาปอยู่ในครอบครัว กลายมาเป็นเรื่องราวที่สังคม ต้องนำไปอธิบาย และก็นำไปบูชา ให้คนจำนวนมากได้รู้ ว่า ทำไมครอบครัวคนนี้เนี่ย ถึงเลวร้ายแท้ พ่อแม่ ก็เป็นอย่างนั้นลูกก็เป็นอย่างนี้หลานก็เป็นอย่างนี้ เขาสร้างกรรมสร้างเรื่องอะไรเอาไว้ในอดีตถึงมีกรรมมีเวรมากขนาดนี้ ถ้ามาถามพระ จริงๆแล้วเนี่ยก็พอจะบอกไปว่า วิบากกรรม มันเกิดจากเจตนา มันเกิดจาก เจาะจง ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถึงความวิบัติ พอไปเจอพระมีศีลมีธรรมมีบารมีมีฌานมากๆมันก็เลยแพ้ภัยตนเอง ทำให้ญาติโยมคนนั้นครอบครัวนั้นเนี่ย ต้องมาครองมรดกบาปนั้นเนี่ยชั่วชีวิตชั่วนิรันดร์ ไม่มีวันสางไม่มีวันเศร้า อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟัง จากประสบการณ์ที่หลวงพ่อได้ รับมาเนี่ยได้สัมผัสมาเนี่ย แต่มันมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่
ตอนนี้เป็นรถขยะ
มีเยอะอยู่ เดี๋ยวจะนำมาเล่าบ่อยๆเพราะว่า ในเรื่องพอมีธรรมะขึ้นมาก็ต้องมาพูดเรื่องจริง ว่าทำไมเช่นนั้นแล้วเวลาเราสร้างวัดสร้างวามานี้เนี่ย สร้างไปเพื่อประโยชน์อะไร เราก็จะได้อธิบายให้ฟัง